คุณลุงน่าจะชอบคุกกี้ใช่มั้ยคะ แน่นอนสิคะ คุณหนูตั้งใจทำเองขนาดนี้ วันนี้คุณหนูยุ่งทั้งวันเลย ไม่สบายตัวตรงไหนรึเปล่าคะ เมื่อกี้คุณหนูเท่มาก ๆ เลยค่ะ จริงเหรอ จริงสิคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ หากคุณหนูต้องการอะไรสั่นกระดิ่งนี้ได้เลยนะคะ กระดิ่งที่ทำมาจากเวทมนตร์พวกคนรับใช้ทุกคนจะรู้กันค่ะ เห็นกำไลนี่มั้ยคะ พวกเราจะได้ยินเสียงกระดิ่งจากเจ้านี่ค่ะ เจ๋งจังเลย ใช่มั้ยคะ ดิฉันก็คิดว่ามันเจ๋งเหมือนกันค่ะ แล้วก็แพงด้วยค่ะ วางไว้ตรงนี้นะคะ พักผ่อนนะคะคุณหนู ฉันเคยเห็นพวกเด็ก ๆ ใช้กระดิ่งหน้าตาแบบนี้เล่นดนตรีมาก่อน ในชาติที่แล้ว ฉันกลายเป็นลูกสาวบุญธรรมของท่านนายกตอนที่สิบเอ็ด เรื่องราวเกี่ยวกับสตรีกำเนิดของคุณหนูเลโอเนียครับ เราคุยเรื่องนี้จบไปแล้วไม่ใช่ไง กระผมคิดว่าพวกเราน่าจะลองสืบหาข้อมูลกันอีกครั้งก็น่าจะดีนะครับ เหตุผลล่ะ ก่อนอื่นกระผมหวังว่าท่านจะไม่โมโหหลังจากที่ได้ฟัง มัวแต่ลีลาอยู่นั่นแหละ ขอร้องล่ะครับ มันเป็นเรื่องที่กระผมยอมเดิมพันด้วยชีวิตเลยครับ แล้วนายต้องเกี่ยวก้อยสัญญาด้วยมั้ย กระผม กระผมคิดว่าคุณหนูเลโอเนียกับคุณหนูเรจีน่ามีส่วนเกี่ยวข้องกันครับ เรจีน่าตายไปแล้ว แต่ว่ายังหาศพไม่เจอไม่ใช่เหรอครับท่าน ถ้าหากว่าตอนนั้นคุณหนูเรจีน่ากับคนรักของเธอมีชีวิตรอดแล้วหนีไป แล้วลูกที่เกิดมาเป็นคุณหนูเลโอเนีย เราก็จะแก้ปัญหาข่าวลือที่ว่าเธอเป็นลูกนอกสมรสได้ไม่ใช่เหรอครับ นั่นสินะ จริง ๆ แล้วฉันก็คิดว่าต้องลองสืบเรื่องในอดีตเลโอเนียบ้างเหมือนกัน นั่นสินะครับ แต่หลังจากที่ฟังนายพูดแล้ว ฉันก็เลยมั่นใจว่าเราไม่ควรทำ พวกเราเจอเลโอเนียที่สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า เพราะแบบนั้นเรายิ่งต้องตรวจสอบว่าพ่อแม่เป็นใครไม่ใช่เหรอครับ แล้ว นายจะบอกเธอเหรอว่าพ่อแม่ของเธอเป็นใคร แล้วตอนนี้ก็ตายไปแล้วด้วยน่ะ นอกจากนี้ภูมิหลังที่ว่าเธอเป็นลูกสาวของ เรจีน่าจะไม่ ดีต่อเลโอเนียด้วย ลูกสาวของเลดี้ผู้หนีออกไปกับผู้ชายที่ตระกูล คัดค้าน ลูกนอกสมรสของ นายยุคโบเลโอทิสผู้ปกครองดินแดนทางเหนือ ชายผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวรรดิ ถ้าต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งระหว่างสองอย่างนี้ เป็นป้ายติดเป็นป้ายติดราคาของคุณหนู แน่นอนว่า อย่างหลังมีความเหมาะสมและสมเหตุสมผลมากกว่า กระผมผิดไปแล้วครับ แต่ยังไงนายก็ ดีกว่าฉันครับ ลูกสาวของเจ เรจีน่างั้นเหรอ ฉันคิดไม่ถึงเรื่องนั้นด้วยซ้ำ ในสายตานายมองว่าเลโอเนียกับ เรจีน่าคล้ายกันงั้นเหรอ ถ้าอยากถ้าจะให้พูดตามตรง คำตอบของกระผมคือไม่ครับ แต่เธอกลับเหมือนท่าน นายยุคจนน่ากลัว งั้นก็ง่ายต่อการตรวจสอบ ครั้งแรกที่เจอใน ที่สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า ฉันเห็นดวงตาสีดำของ เด็ก เปล่งประกายราวกับ ภพทองคำ ตอนนั้นฉันคิดว่ามันเป็น มามาหามานาที่รั่วไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว แต่ถ้าหากมันไม่ใช่ นั่นคือหลักฐานที่น่าเชื่อถือที่สุดว่าเธอคือสายเลือดโบเลโอทิส เกียรติของพยัคฆ์ ร้าย เลโอเนีย เรื่องหอย หอย ตกแต่งคงต้องเอาไว้คราวหน้า แล้วล่ะ หึ เอ่อ คิดค้นเลโอเนีย โบเลโอทิสตั้งชื่อ เฟลิโอ เล โบเลโอทิส เป็นเพราะอากาศเหรอ ใช่ ขืนออกไปรับแขกตอนนี้ มีแต่พวกอัศวิน แอ้อ้อนน่ะสิ ที่จะแข็งตายเปล่าๆ เราควรแขวนพวกนั้นไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว อ๊ะ ขอบคุณค่ะ นี่มันเหมือนซุปเปแม่ แม่เลย ใครน่ะ คุณลุงที่ใส่กางเกงใน ซับนอกเสื้อผ้า มีโรคจิตแบบนั้นอยู่เลยเหรอ <laughs> พูดผิดเอาใหม่ นี่เหมือนกับซูเปอร์แมนเลย <laughs> ขอโทษค่ะทุกคน ใครนะ คุณลุงที่ใส่กางเกงในทับเสื้อผ้านอกเสื้อผ้า มีคนโรคจิตแบบนั้นด้วยเหรอ ไม่ใช่โรคจิตเขาแต่ใส่กางเกงในไว้นอกเสื้อผ้าเฉยๆ มันเป็นรสนิยมส่วนตัวน่ะ นั่นแหละที่เรียกว่าโรคจิต ตาลุงนี่จะบ้าไปแล้วแน่ๆ นี่ลุงเป็นโรคจิตใช่ไหม ที่กับฉันกับคำก็โรคจิตสองคำก็โรคจิต อันที่จริงชุดของซูเปอร์แมนมันไม่สำคัญหรอก ร่างกายที่สิสำคัญ เขามีไหล่ที่กว้างแล้วก็มีกล้ามหน้าอกด้วย ชอบคนเปิดเปิดเผยร่างกายหรือเปล่านะ ทำไมเขาถึงดูดีไปหมดเลยก็ไม่รู้ แถมยังแข็งแกร่งมากๆด้วย ซูเปอร์แมน เดี๋ยวนี้ล้มจมูกหักเหรอ เดี๋ยวก็ล้มจมูกหักหรอก โอ้ยก็อ่านผิดเยอะมากทุกคนขอโทษเลยนะเพราะว่า อืม ไม่แบบ ไม่มาอ่านโดนแล้วก็เลยแบบอ่านผิดนิดนึงต้องขอโทษด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวไปต่อกันนะทุกคนนะ